สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการติดตั้ง Towbar Revo นะครับ Towbar ACcc อันดับแรกเลยเราก็ต้องถอดกันชน ออกก่อนนะครับ เพื่อมาเซต ตำแหน่งขายึดของ towbar เราก็ต้องใส่ขา towbar ไปก่อนนะฮะเนี่ยครับ ประกบกับแชสซี มีจุดยึดน็อต ขานะครับข้างละสี่จุดนะครับก็ ขันน็อตล็อกไปได้เลยแต่ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับขันประคองไปก่อน ต่อมานะครับเราก็มาคลายขายึดกันชน เดิม เพื่อรองแหวน เพื่อรองแหวนขนาดแปดมิลนะครับทั้งสองด้าน ใส่ แล้วก็ล็อกตำแหน่งกลับไปที่เดิมนะครับ ใส่แล้วก็ขันน็อต ยึดกลับที่เดิมตำแหน่งปกติเลยครับตามคลิปนี้เลย ต่อมาแล้วก็เอาคานเหล็ก towbar นะครับมาประกบข้างกับขายึด โดยที่ยังไม่ต้องขันน็อตแน่นนะครับก็ใส่ให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วก็เอากันชนเรา เสียบเข้าไปตำแหน่งเดิมแล้วก็ทำการ ยึด กันชนก่อนแล้วก็มาไล่ยึดกันชน towbar อีกทีหนึ่ง เซตตำแหน่งให้ได้ตามระยะรูที่ตำแหน่งรูนะครับให้คานมันตั้งฉากกับกันชนเหล็ก towbar เรามีน้ำหนัก โดยประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับใช้เหล็กมอกหนา ห้า มิล เหล็ก ห่วงหนาหนึ่งนิ้วแข็งแรงเลยครับผม